ความรู้เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการอยู่รอดในตลาดนี้ อยากจะแนะนำว่าถ้ามีโอกาสเรียนเถอะนะครับพี่ๆ โอ้ผมพูดเรื่องนี้ย้ำบ่อยมากก็คือ
อืม
เราเรียนในโรงเรียนอะกี่ปี เรียนต่อมหาลัยอีกกี่ปี เพื่อที่จะออกมาสมัครงานแล้วได้เงินจากงานที่เราทำ เราใช้เวลา10กว่าปีถูกต้องไหมครับ เพื่อที่จะได้วิชาชีพวิชาชีพหนึ่ง มาประกอบอาชีพ ลองคิดภาพตามตรงนี้ ตรงนี้คืออาชีพอาชีพหนึ่ง แล้วเรามีความรู้แล้วหรือยังที่เราอยากจะได้เงินจากตลาดตรงเนี้ย เรามาประกอบอาชีพตรงเนี้ยเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเรามีความรู้เพียงพอที่เขาจะจ่ายเงินให้เราหรือยัง มันโอ้โหไม่ใช่ว่าเห็นภาพสวยหรูในอินเทอร์เน็ตว่าโอ้โหเขาทำได้เขาปั้นพอร์ตจาก10เหรียญไป1,000เหรียญ กูต้องทำได้มั่งวะแท้จริงแล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาก็อาจจะเสียเวลาทดสอบทดลองมาหลายสิบปีก็ได้ เราไม่รู้ เออนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าคิดว่ามันง่าย เราอย่าคิดว่ามันแบบแค่ กูลองเทรดตาม มันก็ได้แล้ววะไม่ครับ ผมว่าไม่ใช่ ตลาดมันคัดคนครับ มันจะโยกเงินจากคนที่ มองไปการพนันนะเล่นแบบการพนันมาสู่เทรดเดอร์แล้วก็จะเอาเงินจากเทรดเดอร์ที่ไม่มีความรู้ไปให้กับเทรดเดอร์ที่มีความรู้อีกทีหนึ่ง ดังนั้น
อืม
ถ้าพี่ๆอยากอยู่รอดในตลาดก็แนะนำว่าต้องเรียนครับ ต้องเรียนนะ